สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าของกล้องยี่ห้อ VStarCam นะครับ การตั้งค่านี้จะใช้ได้กับเกือบทุกรุ่นของยี่ห้อ VStarCam เลยนะครับ จะมี สองขั้นตอนหลักๆนะครับ จะเป็นแบบจับ Wi-Fi เลยโดยตรง หรือไม่ก็อีกอย่างอีกอันนึงก็คือเสียบสาย Lan ในการในการเพิ่มกล้องเข้าในแอปนะครับผม ในกล่องอันนี้ผมหยิบตัว ซี เอส หกหกหนึ่ง มาทดสอบให้ดูนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวที่สามารถใช้สาย Lan ได้มันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับสาย Lan ถ้าตัวไหนใช้ไม่มีก็คือใช้ได้ สี่จี อย่างเดียวนะครับ ใส่ memory ตรงนี้ ส่วนมากอะแดปเตอร์ก็จะให้มาประมาณนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ ถ้าเป็นรุ่นโดมนะครับ ส่วนมากจะเป็น สิบสอง โวลต์หมด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยครับ เสียบปลั๊กก่อน แล้วรอกล้อง รอจนกล้องเขา reboot เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอกล้อง reboot นะครับ
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
แอปตัวนี้นะครับ ในการใช้งานเป็น อี วาย อี สี่ นะครับ iPhone นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าที่แอปเลยนะครับ เข้ามาก่อนจะถึงหน้านี้นะครับ ลูกค้าต้องล็อกอินตัวแอปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต้องสมัคร User ในการล็อกอิน หน้าตาก็จะเป็นเข้าหน้านี้เลยครับ หน้าแรก
Recognition failed.
โอเค
Please resend.
นี่นะครับ เข้าที่แอปเสร็จแล้วนะครับ กดตรงนี้นะครับ เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็ที่กล้องของทุกตัวนะครับ ของ VStarCam จะมี คิว อาร์ Code อยู่ที่ใดที่หนึ่งในในตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะมีอยู่ด้านล่างนะครับ เราเมื่อกดเพิ่มอุปกรณ์แล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้สแกนที่ตัวกล้องเลยครับ นะครับ โอเค เสร็จแล้ว ให้เลือกยินยอมครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi ที่มือถือเครื่องนี้จับอยู่นะครับ ผมจะใช้ชื่อนี้ Password Wi-Fi นะครับ ใส่ให้เรียบร้อย
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
เสร็จแล้วกด ยืนยันครับ แล้วเขาจะส่งเสียงโซล่าโซนิกมาออกมาครับ
Wireless is connecting.
โอเค เขา พูดว่า wireless connecting นะครับ
Please wait.
แปลว่ากล้องนี้เชื่อมต่อ wireless ได้แล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
Wireless connecting success.
นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เมื่อกล้องจับ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดเพิ่มนะครับ อันนี้มันก็จะถามเกี่ยวกับการจัดเก็บนะครับ เราคิดก่อนก็ได้ครับหรือว่ากดกากบาทไปก็ได้ นะครับ หน้าตาเนี่ยเมื่อกล้องใช้ได้นะครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ สี่เหลี่ยมขึ้นมา ถ้ายังไม่เชื่อมต่อมันจะขึ้นว่ากำลังจะเชื่อมต่อนะครับผม เรากดเข้าไปดูเลยครับ เนี่ยครับ เมื่อจะกดจอใหญ่ก็กดกดอีกทีนึงครับ กดตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตรงนี้ให้จอใหญ่ นะครับ กล้องตัวนี้จะเป็นลักษณะการติดตั้งกลับหัวนะครับ นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้ ควบคุมซ้ายขวาได้เลย จะพูดจะพูดเพื่อให้ เสียงออกที่กล้องนะครับ กดตัวนี้นะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็พูดฮัลโหลนะครับ จะมีเสียง ถ้าเราต้องการฟังเสียงจากตัวกล้อง นะครับ กดตรงนี้ครับ ฮัลโหล ครับ ถ้ากดตรง ถ้ามันจะลักสัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ ปิดไปก่อน มัน Echo อันนี้ก็จะมีลูกเล่นในการเปิดไฟไซเรนนะครับ เปิดไฟเป็นไฟส่องแสง ในยามกลางคืนนะครับ ตัวนี้จะมีอินฟราเรดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดหน้ากล้อง เดี๋ยวเมื่อกล้องตัดตัดเป็นอินฟราเรดจะเป็นขาวดำนะครับ นะครับ สังเกตภาพจะเป็นขาวดำนะครับ เดี๋ยวเขาจะตัดเป็นภาพสีปกติเอง ถ้าถ้ามีแสงสว่างมากพอนะครับ โอเค ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบการตั้งค่าแบบแบบสายแลนให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ออกก่อน เมื่อลบนะครับ ตัวกล้องจะรีเซ็ตตัวเองเลยโดยอัตโนมัติ
Reset complete. We'll restart the device.
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อด้วยสายแลนนะครับ ผมจะเตรียมสายแลนไว้แล้ว นี่นะครับ เสียบเข้าได้เลย อีกด้านหนึ่งคือเสียบเข้ากับเราเตอร์นะครับ สายแลน หรือว่าเป็น hub ก็ได้นะครับ hub LAN โอเค เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ว่าเราเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าที่แอปนะครับ เพิ่มอุปกรณ์เหมือนเดิม
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
แล้วก็เลือกที่อื่นๆนะครับ การตั้งค่ารอบนี้ แล้วก็เลือกที่กล้อง IP Camera นะครับ เลือกที่เพิ่มด้วยตัวเองนะครับ สแกนกดตรงนี้นะครับ ตรงช่อง ยู ไอ ดี นะครับ จะมีรูปรูปปุ่มสแกนเห็นไหมครับ กดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าสแกน นี่ครับ แล้วก็สแกนที่กล้องเหมือนเดิม โอเคเมื่อสแกนเสร็จแล้วมันก็จะได้โค้ดตัวกล้องมาแล้วครับผม password เบื้องต้นนะครับของกล้องจะเป็นแปดแปดแปดอยู่แล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับแปดหกตัว นะครับเสร็จแล้ว กดตกลงครับ นะครับกำลังเชื่อมต่อ แต่รอให้กล้องมันขึ้นรูปสามเหลี่ยมก่อนนะครับในการเข้าดูได้ หมายถึงกล้องออนไลน์แล้ว นะครับเมื่อดูได้นะครับกล้องจะขึ้นสามเหลี่ยม นะครับภาพมันขึ้นนี้ จะเข้าดูกล้องภาพจอใหญ่เหมือนเหมือนกันเหมือนเดิมครับกดตรงนี้ ส่วนการตั้งค่าต่างๆของกล้องนะครับ หน้านี้นะครับ มันจะมีรูปเฟืองด้านบนเห็นไหมครับ กดตรงนี้ครับพวกการตั้งค่าต่างๆมันจะมีให้เราตั้งอยู่ครับ รายละเอียดต่างๆนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปดูตั้งค่าได้เลยนะครับที่ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการตั้งค่าของ VStarcam จะค่อนข้างเสถียรแล้วก็ ไม่ค่อยเกิดปัญหานะครับตัวนี้จะใช้งานง่ายด้วยแอปพลิเคชันภาษาไทยหมดนะครับผม โอเคถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเป็นยี่ห้อ VStarcam นะครับ โอเคขอบคุณครับ